เอาละค่ะคุณผู้ชมเอ่ยเมนูนี้ไปนะคะคือกุ้งถังคุณผู้ชมรู้จักค่ะ เพราะว่าเขาฮิตมานานแล้วค่ะ และที่ตลาดนัดสวนรถไฟรัชดา มีอยู่ร้านหนึ่งค่ะทำกุ้งถังได้ติดอกติดใจไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือนักท่องเที่ยว เขาบอกว่าผัดจนได้ที่เครื่องร้อน แล้วก็มีทั้งกุ้งหอยปลาหมึก ใส่ในเอ๊ะไม่ใช่ภาชนะด้วยนะคะคุณผู้ชม ใส่ในกระดาษนี่แหละค่ะ แล้วก็รับประทานด้วยใช้มือเขามีผ้าคลุม แล้วก็ยังมีถุงพลาสติกให้คุณผู้ชมได้ลองลิ้มชิมรสกันด้วย เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกับคุณกิรติผู้เราหงกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ขายอาหารนะคะ จะเน้นเรื่องของรสชาติอร่อยอย่างเดียวไม่พอแล้วค่ะ ต้องมีความแปลกด้วย เหมือนกับเมนูอาหารกุ้งถังที่ร้านแห่งนี้แหละค่ะ โอ้โห คนแน่นร้านเลย เพราะว่าเขามีความแปลกนะคะ อย่างเช่นการทานอาหารที่ต้องทานด้วยมือ แล้วก็ใส่ถุงมือแบบนี้ค่ะ ถูกใจลูกค้าเป็นที่สุด สร้างรายได้เนี่ยเดือนละเป็นล้านบาทเลย
กุ้ง ปลาหมึก หอยตัวโตๆ ผัดคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงเครื่องเทศสูตรเด็ด ในกระทะร้อนๆจนได้ที่ จากนั้นตักขึ้นเสิร์ฟให้ลูกค้า ด้วยการเทลงบนโต๊ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ เทลงบนโต๊ะที่รองด้วยกระดาษเคลือบพลาสติกหนึ่งแผ่นจริงๆ แล้วก็แจกถุงมือให้ลูกค้าคนละหนึ่งคู่ เพื่อเตรียมพร้อมเปิบด้วยมือ ได้ยินไม่ผิดอีกเหมือนกันค่ะ เปิบด้วยมือหรือว่าทานด้วยมือนี่ล่ะ แปลกใช่ไหมล่ะคะ เพราะปกติแล้วเวลาเราทานอาหารก็จะใส่ถ้วย จานชามให้เรียบร้อย มาเทบนโต๊ะอะไรแบบนี้ มีที่ไหน ยิ่งทานนอกบ้านด้วยแล้วล่ะก็ ช้อนส้อมก็ต้องมี อย่าให้เลอะมือเลยทีเดียว เพราะจะดูไม่งามเอา แต่นี่ดูสิคะ ใช้มือทานกันสนุกสนาน อร็ดอร่อยเลย ก็มีที่นี่ล่ะค่ะ กับเจ้าเมนูกุ้งถัง หรือบางคนก็เรียกว่าทะเลถัง ซึ่งแม้จะมีรูปแบบการเสิร์ฟ การทานที่แปลกแบบนี้ แต่สร้างรายได้ให้ร้านค้าก้อนโตเลยทีเดียว เพราะว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้ดี โดยเฉพาะลูกค้าชาวกรุงที่เขาชอบความแปลกใหม่ ถ้าเจออะไรถูกใจก็จะถ่ายรูปลงโซเชียลแชร์ต่อๆกัน จนคนอื่นต้องมาตามหาทานกันบ้าง คุณพสินที่ยึดอาชีพพ่อค้ามาตั้งแต่วัยรุ่นขายของในตลาดนัดมาก็หลายอย่าง
ก็ตอบโจทย์ตลาดนี้ตลาดนี้ มันมีมีแล้วมีไม่เยอะ ครับ เลยเอามาขาย
จนล่าสุดมาขายกุ้งถังนี่ล่ะนั่งยันยืนยันเลยว่าการขายอาหารเดี๋ยวนี้ต้องมีความแปลกใหม่มาดึงดูดใจลูกค้าด้วยจึงจะขายได้
แล้วก็มาดัดแปลงเปลี่ยนซอสเปลี่ยนอะไรต่างประเทศเขาอาจร้านร้านกุ้งเทศ ทะเลเค็มเป็นต้น ใช่
แต่หัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือทำเล อย่างการขายในตลาดนัด ซึ่งเป็นแหล่งรวมพลคนรุ่นใหม่ มีทั้งชาวไทยและต่างชาติ ก็ยิ่งทำให้ขายดีเข้าไปใหญ่
ในยุคนี้นะครับในยุคนี้ผมว่าน่าน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นครับน่าจะต้องเป็นบางทีรสชาติอาจจะมาทีหลังก็ได้นะครับบางอย่างนะครับอาจจะเป็นจุดขายมาก่อนมาถ่ายรูปมามีกิจกรรมกันมากกว่าจริงๆผมไม่ใช่เจ้าแรกนะครับผมก็ไปเห็นที่อื่นเขาเขาเขาก็มีรูปแบบนี้แต่ว่าซอสเนี่ยคิดเองนะครับคิดเองซอสแต่ว่ารูปแบบนี้ก็เลยเอา ลองดูซิว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาทำที่นี่มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็บางวันต้องต่อต่อคิว หรือเดินต่อคิวข้างๆร้านเนี่ยครับบางวันยาวเลยนะครับบางวันถ้าเป็นสุดสัปดาห์หรือว่าเป็นต้นเดือนอะไรเงี้ยครับอาหารทะเลวันหนึ่งรวมๆแล้วก็ประมาณถ้ารวมๆทุกอย่างประมาณสองร้อยโลได้ใช่บางวันก็หมดนะบางวันก็หมดเกลี้ยงบางวันหมดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ต้องบอกลูกค้าว่าอันนี้หมดแล้วนะครับอันนี้หมดแล้วครับครับแต่อยู่ต้องอยู่ที่ตลาดด้วยตลาดคือตลาดนี่เขาดีเขาเรียกลูกค้าเข้ามา มีชาวต่างชาติเข้ามา เราก็มีหน้าที่ที่จะดึงลูกค้ามาหาเรา
ลูกค้าชอบขนาดนี้เลยมีหลายร้านสนใจเปิดขาย อย่างที่ตลาดนัดรถไฟรัชดา มีขายอยู่ประมาณสามร้านได้ค่ะ คุณศิวพรก็เป็นหนึ่งในนั้น ขายของเหมือนกันแบบนี้ ไม้เด็ดที่แต่ละร้านต้องงัดมาสู้กัน คือเรื่องของรสชาติ ที่แต่ละร้านมีสูตรซอสไม่เหมือนกัน รวมถึงงานบริการก็ต้องให้ประทับใจลูกค้าด้วย
ถามว่าแตกต่างไหมเราว่าแตกต่างนะ ของของเราถ้าถามลูกค้าที่เขามาทานเขาก็จะบอกว่าของเราได้ความเข้มข้นจัดจ้านค่ะลูกค้าที่อาจจะไปทานที่อื่นมาแล้วเขาก็บอกเออของเราอะโอเคแล้วก็กลับมาทานซ้ำของเราอยู่เหมือนกันบริการด้วยแหละค่ะเพราะเนี่ยเหมือนที่เนี่ยถ้าเราทานเราเราทานที่นี่ใช่ไหมเราใส่ถุงมือก็จริงแต่ว่าบางครั้งอ่ะมือมันก็เปื้อนได้แล้วก็จะมีผ้าเย็นแจกให้ลูกค้าไว้เช็ดมือเพราะของเราเป็น outdoor จะไม่มีที่ล้างมือให้แล้วก็จะมีผ้าเย็นมีลูกอมคอยบริการหลังการขายให้เขาบางที่ไม่มีเขาก็จะพับประทับใจนะจุดนี้ด้วยรายได้มากแค่ไหน แค่แค่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าวันที่สูงสุดก็ได้สองล้านรวมกันนะเก้าหมื่นสอง
แปลก อร่อย ทำเลดี บริการเยี่ยม ถือเป็นหนึ่งในสูตรเคล็ดลับความสำเร็จของพ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ต้องใส่ใจลูกค้ารอบด้าน ดูว่าลูกค้าสมัยนี้ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วนำมาปรับประยุกต์ใช้ให้ลงตัว ช่วงแรกๆอาจจะเสี่ยงหน่อย ไม่รู้ว่าจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่า แต่รับรองว่าถ้าหาจุดที่ลงตัวโดนใจลูกค้าได้แล้ว ทีนี้ลูกค้าช่วยแชร์ต่อในโซเชียล ก็สบายหายห่วงแต่ต้องไม่ลืมเรื่องของคุณภาพที่ต้องรักษาระดับไว้ หรือทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ จากกิจศรีวาลินถ่ายภาพ กีรติผู้ระหง พิกัดทำกิน นาวยี่สิบหก รายงาน
แหมเมนูซีฟู้ดนี่ยังไงก็ต้องใช้มือค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เพิ่มเรื่องของลูกเล่นไปหน่อยจูงใจให้คนมารับประทานก็บอกได้ว่าสร้างรายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ